ครับพี่น้องครับหมู่บ้านนี้เราได้ไปตัดไม้นะครับ พอดีงู ขึ้นรถ ออกว่าท่านใดๆนะครับ ตอนนี้เห็นตะ นี่ครับ ตัวไล่ๆ ฮะว่าไม่ตายเหรอที่พ่อ
ตายแล้ว
เอ้า แม่นพ่อ แม่นตายคือแม่นมันนอน
ตาย
โอ้ขึ้นแน่นแท้
งูพิษบักขนาดได้ดิได้แรงขนาดนี้
จิตตาย ติดบังไดเนาะ
งูพิษบักลายแรงเลยดิคล้ายๆงู ทำท่านนี่นะ
โอ้
เข้าไปก็สิไปเข้าไปยังไงบูนี่
ขาดบ่นี่ นี่ครับเมื่อวานนี่มันเข้ามาอยู่ในโกนไผ่
เด็ก ออกตรงๆเลย
ว่านี่ห้าน้อยออกแท่งบนแท่งล่างแท่งพิเศษแท่งธรรมดา
ตายก็สิเข้าไปเสี่ยง
4994บัดนี้น้อย VIP ยังบอก0049อีก บ่ยอมบอกนะครับเมื่อวานนี้ไต่ขึ้นไปถึงรถ นี่ครับ เอารถไปตัดไม้ไผ่มาสิมาเฮ็ดไม้ปิ้งไก่นะครับ เป็นงูหยังครับนี่ครับ บ่ได้ขามันได้ครับแต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในล้อรถแล้วมัน ไปอยู่ในเครื่องรถแล้วมันตายนะครับ ผมว่ามันเศษใบไม้เมื่อวานนี่ว่ามันเขี้ยใหม่ผมสิดึงออก เกียบแล้วครับ เอา โอเคครับ ตายเรียบร้อย ผมว่ามันนอนหลับ บ่ได้แท้มันไปติดอยู่ในเครื่องออกมาบ่ได้ ตายเลยนะครับ พอกันไหมครับคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามแล้วกันนะครับขับรถไปในป่าค่ะ ระวังงูน้ำแน่นะครับมักแท้ๆได้เครื่องยนต์นะครับบ๊ายบายครับ